สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เจสซี่จะมาแจกสูตรมะระยัดไส้กันจ้า แต่มะระยัดไส้วันนี้ไม่ได้ทำเป็นน้ำซุปนะ มาดูกันจ้าวิธีการทำมะระยัดไส้แบบจีนๆทำยังไง อันดับแรกเตรียมหมูของเรา หมูติดมันนะจ๊ะ จะสันคอหรือ3ชั้นก็ได้ หั่นหนังออก หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นก็สับให้ละเอียดเลยจ้า นี่สับเป็นบะช่อแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ใส่ในถ้วยเตรียมหมักเลย วิธีหมักก็คือใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟอง ตามมาด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราก็พักไว้ก่อนเลยจ้า มาเตรียมมะระของเราเลย วิธีเลือกมะระที่ไม่ให้ขมมากก็คือนี่เลือกอันที่เป็นเส้นหนาๆแบบนี้อ้วนๆแบบนี้เลย มะระชนิดนี้จะไม่ขมนะคะ ไม่เชิงว่าไม่ขมเลย มันจะขมน้อยกว่า หลังจากนั้นก็หั่นครึ่ง วันนี้เจสซี่ใช้มะระแค่ครึ่งลูก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแบบนี้ประมาณ 2-3 เซน เพราะเวลาตอนทอดเนื้อที่อยู่ข้างในมันจะสุกง่ายจ้า หั่นเสร็จแล้วใช้ช้อนชา ค่อยๆขูดเมล็ดมันออกมาเลย อันที่ขาวๆเนี่ยมันจะทำให้มะระขมเหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบขนก็ขูดให้มันสะอาดนิดนึง ให้มันออกเขียวๆหน่อยก็เป็นอันโอเคแล้ว แบบนี้ยังออกขาวอยู่เพราะว่าเจสซี่ชอบขมๆ หลังจากนั้นเตรียมน้ำใส่เกลือลงไป แล้วก็แช่มะระไว้อีก 15 นาที วิธีนี้จะกำจัดความขมไปอีกรอบหนึ่งเลยจ้า นี่ แช่ไปเลย 15 นาที หลังจาก 15 นาทีผ่านไป สะเด็ดน้ำ แล้วก็อย่าลืมล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ล้างความเค็มออกโอเค พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เรามาเตรียมน้ำซอสกันก่อนเลย ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย คนให้แป้งของเราละลายเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อน ตอนนี้เรามาต้มมะระของเรากันก่อนเลย ใส่มะระของเราลงไปต้ม ต้มอย่านานเกินนะจ๊ะ ต้มแป๊บหนึ่งก็พอ ให้มะระเปลี่ยนเป็นสีเขียว นี่สีเขียวแบบนี้แล้วก็เลยได้แล้วนะจ๊ะ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็แช่ในน้ำเย็นเลยจ้า แช่ในน้ำเย็นให้รอมะระคลายตัวคลายความร้อนออกมาก่อน พอมะระเริ่มเย็นตัวเราก็เอาหมูสับของเรามายัดไส้มะระเลยจ้ะ หมูสับมันจะดูเหลวๆหน่อยไม่ต้องกังวลนะคะ นี่เอามือรองเอาไว้ข้างล่างแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็เตรียมทอดได้เลย ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อน ใช้ช้อนแบบนี้ ใส่มะระลงไปบนเขาเรียกนะกระทะร้อนๆ น้ำมันร้อนๆอย่างเงี้ย ได้เลย ลิ้นพันกันละ แล้วรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปพลิกมัน เพราะว่าถ้ามันเซ็ตตัวแล้วเราพลิกมันก็ไม่ไหลออกมาแล้วจ้า นี่ค่อยๆพลิกมันเข้าไปแบบนี้ ถ้าพลิกยากก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ หลังจากนั้นก็ทอดไปเลยอีก 5 นาที พอหลังจาก 5 นาทีเราก็เทน้ำซอสที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วลงไปได้เลย ก่อนเทคนก่อนนะจ๊ะ นี่คนรอบนึงแล้วก็ราดลงไปแบบนี้เลย ตอนนี้ไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปอะไรมันละ ปล่อยมันเลย ใช้ฝาครอบเอาไว้ต้มไปเลย 5 นาที ในระหว่าง 5 นาทีอย่าลืมคอยเปิดฝาออกและพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ เนื้อที่ยัดอยู่ในมะระมันจะได้สุกไวๆ นี่เริ่มข้นละ ไม่ต้องกังวลเลย ปล่อยมันไว้ แล้วต้มไปสักพักหนึ่งก็สะเด็ดเอาขึ้นมาได้เลยจ้า นี่จัดจานได้เลย และน้ำซอสที่เมื่อกี้ต้มมะระอย่าเททิ้งนะจ๊ะ เอามาราดมะระอีกรอบหนึ่งแบบนี้ ขอบอกเลยสูตรนี้รับรองกินและอร่อยทุกคน ใครที่ไม่ชอบรสมะระน่ะ ยังตกหลุมรักเลย เอาละจ้ะ ลองทำตามดูนะ สูตรมะระยัดไส้แบบจีนๆแบบนี้ รับรองทุกคนจะชอบ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย